สวัสดีนะครับ วันนี้มาทำคอนเทนต์แนะนำเพจ หรือกลุ่ม Facebook นะครับ ที่ เล่นในสาย หลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโฆสิตารามอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นการแนะนำกลุ่ม Facebook นะครับ ว่าผมเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนบ้าง แล้วก็มีกลุ่มไหนที่ เป็นกลุ่มแลกเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ เช่าหาวัตถุมงคลนะครับ เลือก เช่าบูชานะครับ หลวงพ่อกวยที่เป็นกลุ่มแท้มาตรฐาน มีบัตรผู้ขายนะครับ มีการันตีให้ผู้ซื้อนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบเช็คได้ตลอดเวลานะครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำเพจก่อนนะครับ เพจ Facebook 66 บารมีหลวงพ่อกวยครับ ท่านสามารถติดตามนะครับได้ว่าทาง เพจมีวัตถุมงคลนะครับที่แบ่งปันอะไร ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็น พระย่อยนะครับ พระย่อยในที่นี้ก็คือเป็นพระ พิธีนะครับที่หลวงพ่อกวยได้ร่วมปลุกเสกนอกวัดนะครับ ราคาไม่แพงหลักร้อยจนถึงหลักพันกลางๆนะครับ ก็สามารถจับต้องได้นะครับ เป็นวัตถุมงคลที่แท้ทันหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ ถือว่า พึ่งพุทธคุณหลวงพ่อกวยได้แน่นอนชัดเจนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ชื่อ Facebook นะครับ Facebook หลักนะครับ เล่น Facebook ชื่อนี้นะครับ จินไตพจน์ด้วง เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวเท่านั้นนะครับ บัญชีธนาคารนี้ธนาคารเดียวเท่านั้นนะครับ เพจ Facebook 66 บารมีหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับที่เราเจอกันอยู่นี้นะครับ ติมชัยนาทนะครับ วันเสาร์พบกันได้ที่ SC Plaza สายใต้ใหม่นะครับ แล้วก็พระราม 2 ก็ standby ตลอดนะครับ ท่านสามารถตรวจสอบสแกน Facebook นะครับ เพจ Facebook ได้นะครับ นี่เป็น QR code นะครับ สแกนเพื่อตรวจสอบเครดิต ก็จะมีลงไว้นะครับของเพจ นะครับ ก็จะให้ตรวจสอบเป็นทั้งอัพสลิปอัปเดตว่าในเพจของเรามีพระเครื่องอะไรให้แบ่งเช่าบูชานะครับ เรามาดูเพจแรก นะครับ เพจแรก เป็นเพจที่ ใช้บ่อยที่สุด <coughs> นะครับ ส่วนตัวใช้บ่อยที่สุด เพจแรกคือเพจนี้ครับ เป็นกลุ่มศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม กลุ่มนี้สมาชิก 390,000 คนนะครับ กลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มบัตรฟ้า นะครับ กลุ่มบัตรฟ้า สมาชิกเนี่ยเลขสมาชิกจะนำขึ้นหน้าด้วย SD นะครับ เช่าหากับผู้ที่มีบัตรสมาชิกนะครับ กลุ่มที่2กลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่2กลุ่ม หลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโฆสิตารามชัยนาททันยุคย้อนยุคมาตรฐานสากล กลุ่มนี้สมาชิก 230,000 คนนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเรียกว่าบัตรน้ำเงินนะครับ บัตรน้ำเงิน นะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วย CN นะครับ CN ต่อไป ต่อไปเป็นกลุ่มหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามและหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้แท้ทานยุคย้อนยุค นะครับกลุ่มนี้ 76,000 คน นะครับกลุ่มนี้จะเป็นแต่ก่อนเนี้ยจะมาจากกลุ่มพระเครื่องชัยนาทนะครับพระเครื่องของเมืองชัยนาท เป็นกลุ่มแตกย่อยออกมานะครับ แต่ใช้สมาชิกใช้บัตรเดียวกันแต่ก่อนจะเรียกว่าบัตรเขียวนะครับบัตรเขียว ตัวย่อของรหัสสมาชิกก็คือ PAC นะครับ PAC เป็นกลุ่มบัตรเขียวนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ กลุ่มชมรม ศิษย์หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามวงเล็บบ้านแค สมาชิก 260,000 คน นะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ เป็นทั้งคลังความรู้ให้ความรู้นะครับเจาะลึกนะครับอันนี้จะเรียกว่ากลุ่มบัตรแดงกลุ่มบัตรแดงเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็คือจะเป็นสมาชิกที่เขาเรียกว่าเป็นสายตรง นะครับก็จะคอยชี้แนะนะครับเรื่องเก๊แท้นะครับ วัตถุมงคลในสายหลวงพ่อกวย ถ้าต้องการสอบถามต้องการรู้พิมพ์ไหนแบบไหนมาตรฐาน สามารถถามได้ที่กลุ่มนี้แล้วก็พี่ๆกลุ่มนี้มีออกบัตรนะครับออกบัตรรับรองของสายตรงหลวงพ่อกวยนะครับก็คือพี่ๆบัตรนี้นะครับค่อนข้างโอเค รหัสสมาชิกที่ขึ้นต้นด้วยจะเป็นขึ้น R นะครับขึ้น R ตัว R อันนี้จะเป็น กลุ่มย่อยของกลุ่มบัตรแดงเมื่อกี้นะครับ หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามวงเล็บบ้านแค บัตรเขียวเนี่ยจะเป็นวัตถุมงคลย้อนยุคนะครับย้อนยุคก็คือวัตถุมงคลที่ใหม่ออกวัดอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นย้อนยุคก็ลงกลุ่มบัตรเขียวนี้ สมาชิกรหัสสมาชิกก็คือจะขึ้นต้นด้วย G นะครับตัว G ต่อไปนะครับเป็นกลุ่มพระเครื่องหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามทุกรุ่น กลุ่มนี้สมาชิก 200,000 คน อันนี้เรียกว่า กลุ่มบัตรม่วงนะครับกลุ่มบัตรม่วง บัตรม่วงนี้นะครับต้องเขาเรียกว่า เป็นยุทธภพ นะครับเป็นยุทธภพต้องใช้ความรู้ความสามารถนะครับ ต้องใช้ความรู้ความสามารถ ในการเช่าหาบูชานะครับกลุ่มบัตรม่วงนะครับ ตัวย่อรู้สึกว่าจะเป็นตัว A นะครับตัว A นะครับขึ้นต้นด้วยตัว A อันนี้จะเป็น ที่เป็นกลุ่มหลักของกลุ่มแยกย่อยหลวงพ่อกวยนะครับนั่นก็คือเดิมที เราเล่นรวมกันก็คือเป็นกลุ่มพระเครื่องนะครับยอดนิยมชัยนาทนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มบัตรเขียวนะครับเป็นกลุ่มบัตรเขียวเขียวอ่อนแบบนี้ครับ สมาชิกรหัสสมาชิกก็คือขึ้นต้นด้วย PAC นะครับ PAC ก็จะเป็นกลุ่ม ยอดนิยมเมืองชัยนาทนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจมาแรงนะครับ คือกลุ่มพระเครื่องเมืองชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีนะครับกลุ่มนี้สมาชิก 110,000 คน กลุ่มนี้ก็เป็น สไตล์พระบ้านนะครับต้องใช้ความรู้ความสามารถนะครับกลุ่มนี้ลงฟรีนะครับไม่ต้องมีรหัส แต่ เขาเรียกว่า เป็นยุทธจักรนะครับก็จะมีพี่แอดมินคอยอนุมัติอยู่ตลอดนะครับกลุ่มนี้ไม่ต้องใช้รหัสไม่ต้องมีรหัสทุกคนสามารถสอบถามได้ซื้อขายได้นะครับก็คือ จะมีพระที่เป็นพระเครื่องในแถบโซนภาคกลางชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองนะครับก็จะ รวมอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นกลุ่มที่ผมเองนะครับก็ อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับแล้วก็ เปิดให้เช่าหาบูชานะครับในกลุ่มนี้นะครับสุดท้ายก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆไว้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะเช่าหาบูชาแบ่งปันนะครับ เชิญได้ที่ Facebook นี้นะครับทักข้อความมาก็ได้นะครับหรือโทรมาก็ได้นะครับหรือถ้าอยากดู ภาพอัปเดตว่าตอนนี้มีข้อมูลอะไรมีพระอะไรนะครับ เช็ค เครดิตว่า เพจนี้นะครับ เล่นเป็นยังไงนะครับหน้าพระเป็นยังไงส่งจริงไหมส่งไม่จริงสลิปดูตรงไหนนะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับที่เพจแล้วก็ช่องทางการติดต่อนี้นะครับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ